เรามาลุ้นกันว่า FC ตัวยงของใครวันนี้จะมา The One จะเป็นของคุณแจง ของลุงหรือของตาโต
ผมว่าของผมว่าของพี่
นี่ นี่นี่นี่
ผมว่าของพี่
นั่นมาแล้วมาแล้ว
ไอเนี้ยเขาพิมพ์มาแต่ของพี่อะคือดูแล้วแต่ไม่พิมพ์
อ๋อ นี่เห็นไหม
ชัยไพศาลสวัสดีครับ
พรทิวา นะ
แหม
วันนี้ พี่สุประชัย FC ตัวยงของคุณแจง
กินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่
ก็มาทักก่อนแล้วคนแรกใช่
ขอท้าเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นอกนี้ก็ FC ตัวยงของคุณลุง ของตาโตยังไม่มา
ผมว่าพี่สุประชัยอ่ะแกเอาจานข้าวตั้งอยู่ข้างหน้าแกนะแล้วก็มีมือถือวางเงี้ย แล้วกินไปก็มองมือถือไป
เฮ้ยแกตั้งเขาเรียกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเคยถามแล้วว่าทำไมเขาถึงมาดูได้ตลอดเวลาเพราะบอกเขาอ่ะกดติดตามและติดกระดิ่ง
ได้ตลอดเวลา
Subscribe แล้วก็เหมือนกับให้แจ้งเตือนสมมติพอมาวี่วอวี่วอมาเลยเนี่ยเวลา
แจ้งเตือนดับหนึ่ง
ถูกเขาก็จะแบบว่าไม่เพิกเฉยพอเวลาที่เห็นแจ้งเตือนปุ๊บเขาจะรีบกดดูเลย
อ๋อ
และทีเนี้ยพอเขาเหมือนกับว่าเขาจะได้ดาวจากตัว Facebook ด้วยอยู่แล้ว
อื
น่าจะได้เงินด้วยแหละ
ม
Facebook น่าจะให้ตังค์ด้วยนะฮะในฐานะที่กดดู
สงสัยได้ประมาณ
เออ
นี่เป็นนายพลแล้วเด่น
อ่ะเข้าสู่รายการก่อนพบกับเราอย่าไปไกลวันนี้ต้องใช้ไมค์ร่วมกัน
เงิน ขออนุญาตขยับเก้าอี้นิดนึง
โอเคเพราะว่าเรา
มันห่างเกินไป
อยู่ในร้านอาหารนิดนึงเราอาศัยใช่มาขอคุยที่ร้านเขาจะได้ไม่เป็นการรบกวนแขกที่อยู่ในร้าน
ไม่เป็นการรบกวน
จะได้เป็นการรบกวนพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเอสวัสดีเอ อ่ะเริ่มกันที่ ฮวงจุ้ยเคหสถาน
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นภาพแล้ว อย่าฮือฮานะ
อ่า
อุ้ย ไม่ใช่ให้ดู
อุ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ย นี่อันนี้ก่อนคือมันสืบเนื่องกันท่านอาจารย์บอกว่า ลายเนี้ย ไม่ว่าจะเอามาทำเป็นลายกับจริงๆแล้วมันคือเขาเรียกลายอะไรสารเหรอใบจากหรืออะไรยังไงคือที่เขาเอามาทำเป็นบ้านสมัยก่อนอะ
ครับ อ๋อจาก ต้นจาก
จากเขาเรียกว่า
อ่ะ
จริงๆก็เหมือนกับพวกลายเสือลายพวกนี้แหละ
ใช่เสื่อศาสตร์
เออ
แล้วมันไม่ดียังไง เนี่ยดูดีๆ
คือพอลายมันขัดกันเนี่ย
เขาเรียกขัดแตะป่ะ
เพราะ
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
สมัยแล้ว
ขัดแตะเอา
โอ้ย
เอาแกเปิดพจนานุกรมลายขัดแตะ
ขาแตะ
เออขัดแล้วก็แตะ
ผมคิดถึง
พิมพ์ไปเลยลายขัดแตะอ่ะ
คือ รองเท้าแตะพี่สกปรกต้องขัดก่อน
คือลายเนี่ยพอเรามันทำนะจะเห็นว่าหนึ่ง
ลายขัดแตะ
มันจะเป็นเหมือนกับมีเป็นรูป ปลายแหลมอะมีมุมแหลม นึกออกไหมเป็นมุมแหลม
อ่ะ
มันซ้อนไปซ้อนมามุมแหลม มันก็เหมือนกับเป็นถ้าเกิดชิ้นเล็กๆมันก็ดูแล้วมันก็โอเคไงแต่พอมันเป็นแนวแบบชิ้นใหญ่ๆนึกออกไหม
อืม
มันก็เลยกลายเหมือนกับเป็นฟันปลา เป็นแนวไง
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดไอ้ปลายแหลมเนี่ยมันพุ่งเข้าหาทิศทางไหนเนี่ยทิศทางนั้นก็จะเกิดภาวะ
นี่ตั้งแต่สมัย 2015 ผนังที่ใช้ลายขัดแตะจะทำให้เกิดอัปมงคล
อะไร
อ่า
ขึ้นอยู่กับผู้อาศัย
อ่า
ใช้สถานที่นั้นทำให้มีแต่ความตกต่ำลำบากยากจน
อ่
เนี่ยคุณต้องไป
นี่
า
ให้เขาดู
นี่นี่
นี่มีใน
ชัดไหม
นี่คือในฮวงจุ้ยอาจารย์หมาเมื่อปี
พจนานุกรม
2015
อ่าเป็นไง
ใช่ไม่ใช่คุณต้องขยายภาพให้ดู
ก็คือลายนี้แหละลาย
นี่แหละ นี่
เออ
เดี๋ยวนะ
คือสมัยก่อนเนี่ยท่านอาจารย์อ่ะเล่า
ลายขัดแตะจริง
ใช่ไหมชื่อลายขัดแตะจริงๆใช่ไหมเห็นปะ
หรือพี่พิมพ์แต่สมัยนั้น
บ้า
นี่พี่แอดมินสมัยนั้นปะเนี่ย เนี่ยผมเนี่ยเห็นไหม
เออเหมือนปะล่ะ
เหมือน
อ่ะก็คือท่านอาจารย์น่ะเคยสอนว่าจริงๆแล้วสมัยโบราณกาลแต่ก่อนแล้วอ่ะเอาเวลาที่เกิด จะบอกว่ามีคนตายแล้วกัน
แตะพี่ที่ภาพเนี่ยแตะไปว่า
สมัยก่อนพอเวลาที่มีคนตายอ่ะเขายังไม่มีผ้าขาว
เออ
เขาก็เลยจะเอาเสื่อสาดหรืออะไรที่เป็นอย่างเงี้ยมาห่อศพ แล้วก็ผูก
อ๋อ
แล้วก็ถึงจะเอาไปแบบลำเลียงลำเลียงเหมือน
เพราะ ใช้เสื่อห่อ
สมัยก่อนนั้นใช่ไหมใช่ใช่
ใช้เสื่อห่อหรือ
ใช้เสื่อม้วนเอา
ใช่ไหม
ใช่
ยิ่งช่วงที่เป็นโรคระบาดอะ โรคระบาดนั่นไงพี่นรก
FC พี่มาแล้ว
ไอ้
โลกละ5 บาท
FC ตัวยงมาแล
ชอบ้ดูรายการนี้มากได้ความ
ว โอ้ย FC ตัวยงมา
รู้มีสาระ
เอ้ย
ช่วยให้ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากครับ
เอ้ยดีจังเลยเห็นไหมนี่ต้องให้
โอ้ย
ตัวจะลอยแล้วเนี่ย
รางวัล
อันนี้เป็นที่ตัวพี่ณรงค์ด้วยนะครับ
พานใหญ่เพื่อนเล่นเหรอ พานใหญ่เลยนะมึงเอามาลายขัดแตะก่อน
เออ
สมัยก่อนเนี่ยพอที่ท่านอาจารย์เคยเล่าให้ฟังก็คือตอนที่มีโรคระบาดน่ะพวกฝีดาษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องนอนกันบนอันเนี้ยเพราะว่าน้ำ
ครับ
มัน
เหลืองจะได้ไม่
ตัวมันจะเป็นฝีเป็นน้ำหนองไหลออกมา
ถูก ใช่พอตายปุ๊บก็ห่อเลย
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็โยนไปเลย
ถูกเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นลายอัปมงคลนับตั้งแต่วันนั้นมา
อ่า
ก็เลยเรียกลายขัดแตะเพราะว่ามันพอเวลาที่มันขัดกันอย่างเงี้ยใช่ป่ะขัดแตะกันเรียบร้อยอ่ะมันสามารถ อุ้มน้ำได้อะน้ำมันไม่รอดอะเพราะว่ามันขัดกันอยู่เหมือนแบบเก็บน้ำได้เพราะฉะนั้นน้ำเหลืองอะ
ครับครับ อืมอืมอืม มันก็จะอยู่ในนั้น
ใช่
โอเค
อืม
เอ้อ อ่ะเหนื่อย
เหนื่อย
อ่า
อ้าวเอาลุงต่อขัดแตะมา
อ่า คือในสมัยโบราณก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือว่ามันมีการ
อืม
สารถักขึ้นมา ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
อืม
แต่คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการแบบเนี้ยอย่างที่คุณเห็นในภาพนี่แหละ
อันนี้คือกระเบื้องนะฮะ
ลวดลายก็ลวดลายมันคล้ายๆไงเห็นป่ะ
เออถึง
มันเป็นแผ่นกระเบื้องไงแต่มันอิง
ใช่
อิงลวดลาย
หรือ
เออไม่ใช่ว่าคุณว่าก็มันคือกระเบื้องไม่ใช่ไอ้แผ่นไอ้
ใช่
ใช่
อะไรนะจากอย่างที่ว่าสักหน่อยแต่มันก็ยังคือเหมือนเดิมมันเป็นรูปลักษณ์
ใช่ ใช่คือรูปลักษณ์มันสื่อได้มองเห็น
เพราะเดี๋ยวนี้กระเบื้องมันชอบทำเขาแบบเหมือนกับว่าเขาพยายามทำให้มัน
บูติกไง
เออเหมือน
เป็นธรรมชาติลวดลายแบบ
อ่า
อยากได้แบบกลิ่นอายเก่าๆ
ธรรมชาติ อ่า ใช่
แต่เป็นกระเบื้อง
ใช่
อืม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 
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีเป็นเรื่องของ ลวดลายซึ่งบางทีสมัยก่อนเราไม่ได้คำนึงถึงก็เรียกว่าอะไรนะ ในทางฮวงจุ้ยอย่างแท้จริง
อืม
อืม
ก็คือใช้ไปโดยแบบไม่ได้คิดอะไรมากก็ใช้กันไป
อืม
ครับ
แต่คราวนี้เมื่อเรามาเรียนเรื่องทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเหมือนกับว่า
อืม
เราต้องมีฮวงจุ้ยอยู่ในใจตลอดเวลาไงคือต้องสังเกตตลอดเวลาว่า สิ่งใดที่เราควรเลือกมาใช้
อืม
และสิ่งใดที่เราควรจะหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นบางทีลายพื้นบางคนแบบเราชอบแบบสไตล์แบบเหมือนกับว่า
อืม
ให้มี texture นะให้
เออ
จ้ะ
มีพื้นผิวเล็กน้อยให้มันแบบมีลวดลายแบบไม่ให้
อ่าฮะ
ครับ
แบบพื้นเรียบๆไง
อ่า อ่าอ่า
เออ
บางทีเราก็เลือก ชิ้นนั้นไป
อ่า
แต่บอกว่าบางครั้งเราอาจจะลืมนึกไปว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นถึงความเป็นพิฆาต แต่พอมันมาต่อเป็นผืนใหญ่เป็นชิ้นใหญ่เป็นชิ้นยาวขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็เห็นเป็นลวดลายที่ชัดเจนมากขึ้นไง
อืม
ครับ
อันนั้นจะเกิดภาวะพิฆาตได้
ค่ะเอาอีกสักลายไหม อีกสักลายหนึ่งนะ
โอ้โห
ให้ดูลายให้ดูลาย
เออ
เอานี่ให้ดูลาย
หมอนสีสวยจัง
<laughs> โอ้ยต้องขยายเอ้า
เออ
อู้ยมันไม่ขึ้นสักทีเออ
เออดูลายนะครับอย่าไปดูรูปภาพ
ดูลายดูลาย ดูลายนี่ ยังไง
ผมเชื่อได้ว่าจังหวะแรกที่คุณมองเนี่ย
โฟกัสผิด
เหมือนผมเลย
ฟ้าบเข้าไปเนี่ย
นึกว่าพี่โตให้ดูรูปภาพ
ไม่ใช่ให้ดูลายเอ
อ๋อ
เออ แม่
อเอาขอโทษแม่
แล้วคอมโพสภาพซะแบบ
<laughs>
นะ
ก็ลักษณะเดียวกัน
เอา เออ
คือ
แต่นี้มันไม่เป็นเหลี่ยมๆ
ใช่
แต่
แต่มันมีการเขาเรียกว่ามัน
แต่มันก็ขัดกัน
อ่ะ
ไขว้กัน
มันก็ขัดกัน
เออ
อ่า มันไขว้กัน
อ่ะก็ไม่ดีอยู่ดีอ่ะ
ใช่ใช่
คืออะไรในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็ว่าถ้าเกิดมีอะไรที่มันเขาเรียกไขว้กัน
เฮ้ย
แล้วก็ถักกัน
เนี่ย
โดยการมีสอดใช่ไหมแล้วก็
อ่า
ดัด เหมือนกับมันถูก ไม่ราบรื่นเนี่ยนึกออกไหมมันต้องขัดกันเนี่ยเอามาขัดเอาเส้นนู้นมาไขว้มาทางซ้ายอีกอันนึงก็ไขว้ไปทางขวาอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย
ครับ
เนี่ยเขาก็พยายามจะทำให้มันเหมือนกับว่าอยู่ในบรรยากาศที่แบบมุงจากอยู่ใน
อืม ใช่
อืม
บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติบ้านทาซานอะไรประมาณนี้
ใช่
อืม
ครับ
เออก็ไม่เอา เออ
เราก็เลี่ยงได้นี่เราเลี่ยงได้ก็
อ่า
นี่อ่ะ
เลี่ยง
นี่จะเป็นแบบนี้
ลายพิฆาตอีก
นี่กระเบื้องนะครับ
นี่อะไรกระเบื้อง
นี่เขามาทำแบบลายขัดแตะเหมือนลายจักสาน
มันก็ คือพอเขาสลับสีเนี่ยเห็นไหมว่า มันก็เกิดภาวะที่เรียกว่าเป็นแนวพิฆาตฟันปลาขึ้น
ใช่
อ่า
มา
อ่า
มันจะคล้ายๆอย่างนี้อันนี้คือขัดแตะแบบจริงๆไอ
นี่ แต่มันเป็นเหลี่ยม
เออ
อันนั้นแบบเป็นฟันปลา
อ่า
นะ
อ่า
ฮะมีพี่ศรีสอบถามมาว่ามันไม่ควรใช้
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
พี่ศรีบอกว่าตายแล้วก็ถ้าไม่ใช้ถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่ศรีใช้ซึ้งนึ่ง ข้าวสาร ที่ ซึ้งเวลาจะนึ่งอ่ะมันจะมีไอ้ตัวที่มันจะต้องเป็นไอ้ตัวนึ่งข้าวสาร
เออ ขัดแตะ ใช่
อย่างนี้ก็ใส่บ่ได้สิครับ เพราะว่ามันเป็นอัปมงคลแมันบอ
ภาษาบ้านเกิดเลยทีเดียว
อ่ะพี่ศรีส่งข้อความมาเมื่อกี้ส่งข้อความเสียงมาเลยบอกว่าถ้าอย่าง
เอ ออ่า
คืออย่างนี้
นั้น ใครที่ทำจะได้ล่ะเนี่ย
คือเขาเรียกว่าอุปกรณ์ ครัวชิ้นนี้เนี่ย มันเป็นการใช้เฉพาะ งานนึกออกไหม มันเป็นการใช้เฉพาะงานใช่ไหม แล้วก็มันใช้แบบชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่า พื้นที่เฉพาะที่มันใช้ก็ใช้แบบเฉพาะงานเสร็จแล้วก็เก็บ
ก็เก็บก็เก็บ
มันไม่ใช่ของตกแต่งบ้านแต่มันเป็น
มันไม่แบบ
ใช่
อุปกรณ์ทำครัว
ใช่มันไม่
ใช่
ได้เป็นวัสดุหรือที่แบบว่ามันอยู่คงทนอย่างเช่นเป็นพื้นเป็นผนังเป็นบานประตูหรือเป็นหลังคาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ที่มันจะเห็นอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
อันนั้นมันแค่เป็นสิ่งของที่แบบถึงเวลาเราก็นำมาใช้พอใช้เสร็จเราก็นำไปเก็บ
ครับ เออ
ค่ะ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
ถูก อย่างกระจา
อ่าใช่ใช่
ดที่เราใช้ตากกล้วยตากอะไรมันก็จะมาจากไอ้อย่างนี้เหมือนกันคือคุณก็ใช้ได
ครับ ใช่ มันก็เหมือนพ้วกกระชอนที่มันไขว้กันแล้วมันตับ
อื ม
อะไรนะเนื้อแดดเดียวอะไรอย่างพวกเนี้ยเออ
อ่า ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นบอเป็นอันหยางถ้าคุณจะใช้ ซึ่งเนี่ย
เออ
เออหุงข้าวเหนียวไปเนาะโอเค
ซึ่งนะ
ซึ่ง
ไม่ใช่ซึ้งนะโอเค
เตรียมตัวสิไปลาว
อ่า
ไปลาวสวัสดีเจ้า
สบายดีไหม
สบายดีเออสบายดีจ้าเออ
วันก่อน เรื่องผมเรื่องสบายดีวันก่อนคุยกับพ่อบ้านอาจารย์ พ่อบ้านอาจารย์บอก วันก่อนเคยครั้งก่อนเคยไปลาว
เออเฮ้อ
หิ้วของพลุงพลังเลยเจอเจ้าหน้าที่บอกสบายดีบอ
เออเฮ้อ
สบายอะไรหนักจะตายเนี่ย
เขาสวัสดีโอ้ย
<laughs> พ่อบ้านอาจารย์เป็นคนตลก
เอาต่อมาอันนี้เขาบอกอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะนึ่งข้าวเหนียวเออนั่นแหละได้ได้ได้
ใช้ใช่ค่ะเขาใส่ เอออันนั้นนึ่งได้ไม่เป็นไรอ่ะมาตอบหัวข้อต่อมาค่ะเป็นของขลังของอาจารย์หมายใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่
วันนี้มีอะไร
วันนี้ก็คือ ของชิ้นนี้เนี่ยเป็นของที่ผมคิดว่าทุกท่านควรจะมีติดตัวไว้ เพราะเดี๋ยวนี้ข่าวแบบเกี่ยวกับ ผู้รักษากฎหมายมันมีเยอะ นะฮะอันนี้คือเราเรียกว่าไม้ลอดคุก
อ๋อ
ไม้ลอดคุกเนี่ยเป็นของอาถรรพ์อย่างหนึ่งที่มีมาแต่โบราณแล้วว่า จะต้องเป็นไม้ที่ โตอยู่ในคุก
คุก
แล้วแทงทะลุกำแพงออกมาทางทิศตะวันออก
ต้องทิศตะวันออกไว้นะอันนี้ย้
และ ทิศตะวันออกใช่
อืม
และ ต้นเนี้ยจะต้องเป็นต้นไม้ที่ตายพรายก็ตาย
ำยืน
ยืนต้นตาย นะ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดได้เป็นแบบต้นโพด้วยนะโอ้โหสุดยอด
คือไม้อะไรก็ได้ต้นไม้อะไรก็ได้
ใช่ต้นไม้อะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดได้แบบเป็นของต้นโพเลยเนี่ยเขาเรียกว่า
สุดยอดของความขลัง
เขาเรียกว่า
โอ้โห
ใช่
ของคุณแตงต้นอะไร
ครับ ไม่
ของคุณที่พกอยู่อะต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเลย
อาจจะต้นไทรอย่างงี้
เออ
อ้าวมาต่อ
นะก็คือ ของชิ้นนี้จะช่วยทำให้คุณหนึ่ง รอดพ้นจากคดีความต่างๆสองรอดพ้นจากการถูก เรียกรังแกข่มเหง
ถูกใส่ความถูกใส่ร้าย
ถูกผู้คน ใส่ความใส่ร้ายที่คุณตาโตบอก
อืม
และจะไม่ถูกเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้ง เจ้าที่รัฐไม่กลั่นแกล้ง
นั่นหมายความว่าจริงๆไม่ใช่คุณเราให้คุณไปทำผิดแล้วคุณพกอันนี้แล้วคุณจะรอดแต่หมายถึงคุณก็เป็นคนดีปกติของคุณเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะต้องมีบ้างในบางครั้ง
ใช่ ใช่ แต่มันช่วยคุณแบบหลุดได้ง่ายๆ
อ่า
ไม่เจอแบบซับซ้อนไม่เจอแบบเจรจาแบบไม่รู้เรื่องอ่ะคือคุณจะเจรจากันได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นราบรื่นขึ้นแล้วก็จบได้แบบ เรียบง่ายสวยงาม
อ่าไม่มีคอมเมนต์มาคุณแต่อ่านดิ
มีแล้วค่ะโดนจับความเร็วแต่เขาใจดีแค่เตือนค่ะ
วี
เป็นไงเป็นไง
เห็นไหมเออ
มันจบด้วยความ happy ending
ค่ะ
เป็นเคล็ดที่ท่านอาจารย์เนี่ยนำออกมาเป็นชิ้นแรกๆและท่านอาจารย์บอกว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะมีเอาไว้
อือฮึ ใช่
ป้องกันตัวเอง
ค่ะ
คือเราไม่ได้บอกว่าเราต้องไปทำผิดนะแล้วถึงจะมี
อืม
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 แต่ท่านบอกว่าไว้ป้องกันตัวเองในทุกกรณีเมื่อจะทำอะไรไปติดต่อหน่วยงานขับรถอย่างที่บอกเนี้ย
อืม
ป้องกันตัวเองไว้
ครับ
ค่ะ
มันก็จะรอดพ้นได้ครับ
อ่า ที่พี่โตก็เคยที่บอกว่าเปลี่ยนเลนผิดไปนิดนึงเพราะเราไม่ชำนาญเส้นทางในบางครั้งเดินทางทุกวันก็โดนตำรวจเรียกเหมือนกัน
ครับ อืม
ตำรวจก็เมตตา จากที่จะปรับ500ก็เหลือ100 เลย
นึกว่าปรับเหลือ1,000
พิเศษ special ใช่ป่ะ
ใช่
ขอบคุณ
เห็นหน้าแล้วเมตตา
เมตตาเลย
<laughs> เมตตามาก
เออ
ดูดี
ครับ
นี่มาต่อ
500น่าจะแบบ ไม่คู่ควร
ไม่คู่ควร
ก็ตอนแรกว่าจะมาเอากระเป๋าแล้วเพราะคงจะน่าเป็นพันเหมือนกัน
เอา1,000แล้วกัน ใช่ เออ
ระดับระดับระดับเนี้ย
ถูก
top แล้วระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ย
เออท็อปท็อปเออใช่
ถึงขั้นแบบคิดว่าจะโอนผ่านธนาคารแอปเพราะว่ากลัวว่าเงินที่พกไปจะไม่พอ
นี่
อ่า
นั่น
เมื่อบอกว่า เข้าใจ
เข้าใจ
อ่า
ว่าไม่ชำนาญเส้นทาง
เข้าใจ
อ่าโอเค
ครับ
100 เดียวพอ
เฮ้ย
เห็นไหมศูนย์หายไปตัว
ดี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 
นี่ไม้รอดคุก
ดี
มา ถูกใจใช่ไหมวันนี้เราเฝ้ารอมากเฝ้ารอมาก
ถูกใจถูกใจวันนี้ เออวันนี้พี่โตเขา present มา
เฝ้ารอเฝ้ารอทีนี้อยากจะแบบ
รู้ใช่ไหม
ถูก
อ่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากจะขออัปเดตเกี่ยวกับคอนโดดาวเหิน เมื่อวันที่ได้เลิกจาก ติดประตูดาวเหินวันที่
อ่าฮะ
20 ธันวา ช่างได้เข้ามาติดตั้งไว้ให้ก่อน
โอ้
ยังไม่ถึงเวลาเลิก พี่เขาชื่อพี่ก็แค่ช่วยช่างจับประตูให้ตรงไม่ถึง2 นาที ลูกค้าโทรเข้ามา เสนอราคา ถึง3โรงพยาบาลเลย แบบด่วนมาก
ต้องบอกก่อนพี่เขาทำ
ๆขายเคมีภัณฑ์ใช่ไหมอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์เครื่องมือแพทย์
เครื่องมือเพศ
ตื่นเต้นดีใจแทนเขา เครื่องมือแพทย์นะครับ
มันเป็นยังไงนะไอ้เครื่องมือเพศนี่
<laughs> ดูรูปพี่โตทีเดียวเสียศูนย์เลย
เครื่องมือเพศนะ
เออนะ
งั้นขอโทษ
วันรุ่งขึ้นบริษัทได้เสนอราคาไปแพงกว่าคู่แข่ง ถึง 45% พี่ก็คิดว่าเราคงไม่ได้งานนี้แน่ๆ
อืม
เพราะงานมันด่วนมากและลูกค้าก็ได้บอกใบ้ราคาของคู่แข่งมาแล้วซึ่งต่ำกว่าเรามาก แต่ทางบริษัทพี่เขาเนี่ยก็ยังเสนอสูงอยู่ แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าได้เลือกของพี่เขา
อืม
ที่ราคาแพงกว่า ทั้ง3บริษัทเลยนะทั้ง3โรงพยาบาลเลยนะ
ก็เรื่องของเขา
เลือกเลย
แสดงว่าสินค้า
เขาบอกว่าได้แบบงงมากงานเนี้ยดิวกันมาตั้งแต่เดือนมีนา ตอนที่เราไปตรวจบ้าน
ปี โอ้โหนี่จะครบปีอยู่แล้ว
เขาบอกว่า เหมือนงานเนี่ยมันคาราคาซังมานานเขาบอกเนี่ยอยู่บ้านดิวไม่ได้ไม่จบ ไม่สิ้น
พอขึ้นดาวเหินแค่
เขาก็ อ่า ใช่
ยืนแตะอยู่เท่านั้น
ใช่ ยังปิดไม่ได้เลยตอนนั้นตั้งแต่เดือนมีนาอีกงานหนึ่งของโรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
หมอไม่ต่อราคาเลย วันรุ่งขึ้นให้เข้ามาเซ็นสัญญาเลยสุดยอดและมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
แหม
มีหลักฐานด้วยนะแต่ไม่อยากโชว์เขาบอกเนี่ยมีหลักฐานด้วย
เออ เออเออเออ เขารายงานมาเพื่อให้แบบว่าให้ดูให้ทีมงานดูว่ามันคือจริงไม่ได้ไก่กา
ของจริง อ่าเป็นลายลักษณ์อักษรเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลด้วย
เออ ค่ะ
อืม
เออ
นะครับ
นะก็ยินดีด้วยเห็นไหมเนี่ยคนที่เขาตั้งใจทำอะไรมันก็จะเห็นผลทันทีแหละ
ครับผม ถูกถูก
อ่า
อืม
ค่ะทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องไหว้ครูถอยหลังนะวันนี้วันที่30แล้ว
ครับ 30แล้วเหลืออีก
พรุ่งนี้ 31เฮ้ยอีก 2 วัน
เอ็ด อุ้ย2 วัน ตกใจอะไรอ่ะ
จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย ไม่ใครที่ยังไม่ได้ลาพานครูของเก่า
แล้วพอกันด้วยนะ
ก็ลาซะ
เออ
เออ
ลาได้ ลาได้ไม่ใช่วันที่28วันเดียวนะลาได้วันนี้ก็ลาวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
อืม เนี่ยวันนี้ก็ลาได้ แล้ว เออหรือโอ้ยยังไม่ว่างยังไม่ได้กลับเออ
หรือหลังไหว้ครูก็ได้เออ
แล้วก็ ไปเจอกันลุงมีอะไรที่จะฝาก FC ลูกศิษย์เราที่จะต้องไปเจอกันวันนั้นอะไรพิเศษที่จะต้องเตรียมไปไหมอีกสักครั้งที่ต้องพูดกันทุกวันเผื่อบางคนเนี่ยเขา
เออ เผื่อลืม
เออ
เผื่อไม่ได้ดูของเก่า
มีเสียงกระซิบมาอย่าลืม ATK
อ่า
ใช่ใช่ใช่ต้องเตือน
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็คือทุกท่านที่จะไปงานไหว้ครู ให้คุณตรวจ ATK ล่วงหน้าด้วยตัวเอง แล้วคุณก็ วางไว้บนมือถือ มันมีวันที่มีเวลาบอกแล้วก็แคปหน้าจอไว้
อืม
พอถึงวันนั้น คุณก็ไปแสดง ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เขาว่าคุณได้ตรวจมาเรียบร้อยแล้ววันเวลาเท่านี้
เนี่ยมือถือบางทีมันโผล่มาอย่างเงี้ย
อ่ามัน
ครับผม
มีวันเวลา
จะมีวันเวลาอยู่คุณก็วางไปแล้วก็แคปหน้าจอไว้เนี่ย
อ่า ครับ
คือเป็นการช่วยประหยัดเวลาหนึ่งอันที่สองก็ทำให้ทุกคนมีความสบายใจในการเข้าร่วมพิธีเพราะว่า คือทุกท่านเนี่ยอาจจะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ท่านอาจารย์ต้องเจอท่านรวมทั้งหมดประมาณวันละ700กว่าคนกับ800
เออ
เพราะนั้นนี้เราก็ถือว่าเป็นการช่วยดูแล นะฮะคุ้มครองท่านอาจารย์ให้ท่านมีความปลอดภัย
ค่ะ
อันนี้คือเราต้องการขอความร่วมมือกับทุกท่านกันละกัน
ค่ะ
ครับ แล้วก็แต่งชุดขาวไปแค่นั้นเองแต่เนิ่นๆคุณไม่ต้อง
ก็เดี๋ยว เออ
อืม
เอาแต่ง ชุดขาวที่เราให้แต่งไปเนี่ยหมายความว่าคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าต้องเต็มสูทเต็มอะไรอย่างนี้นะ
อืม
คือเราไปเหมือนกับทุกท่านที่ไปเลยนะไปนั่งวิปัสสนา
วิปัสสนา
ใช่
นั่งกรรมฐานเนี่ยชุดแบบเรียบง่ายก็ได้
ครับ
เออ
นะแล้วก็ไปเพื่อไหว้ครูท่านเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปอาบน้ำมนต์ไง
อืม
นะ
ใครใครมีเสื้อยืดสีขาว
ใช่เสื้อสีขาวนะมาได้เลย
ก็ใส่ไป
นะ
ยังไงชุดพี่ต้องเปียกอยู่แล้ว
เปียกแน่นอน
เปียกแน่ๆครับ
เราถึงบอกให้ใส่รองเท้าแตะไปได้ไง นะอันนี้
เออแต่เรื่องกางเกงไม่ต้องใส่กางเกงขาสั้นสีขาวไปนะ
ใส่ขายาวใส่ขายาวใส่
นิดนึง
อ่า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 
ขายาว
<laughs> หัวเราะจริงไหมเดี๋ยว
นะ นะ
จริงจริง
เกิดเจอขึ้นมา
แล้วก็อีกอย่างก็คือว่า
แล้วไม่ต้องใส่สายเดี่ยวสีขาวเลยนะ
ท่าน
บอกว่าใส่สีขาวอะไรก็ได้เนี่ยบางทีบางทีลูกศิษย์เราไง
ใช่ใช่ลูก เออเออ
บางทีก็ ผมแบบ ไม่รู้นะผมบางคนอากาศมันก็ไม่หนาวหรอกแกใส่เสื้อวอร์มสีขาวมา ผมบอกอาบไปดิเอออาบไป <laughs> บางทีมันก็ดีอ่ะ
<laughs> ใช่ที่หัวเราะนี่เพราะว่ามันเป็นไปได้ใช่ป่ะ
เออ มันเป็นไปได้หมดอ่ะ
<laughs> โอเค
คือบางคนเราเข้าใจแบบสมมุติมาจากต่างประเทศเออฉันก็แบบไม่รู้ขนบธรรมเนียม
นี่ เออเออ อ่า
มาเลยสายเดียวสีขาว
อ่า
เออ นะครับมันก็ดูไม่ดี
จ้ะ
นะมันต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงแล้วก็ดูดูงานนิดนึง
เดี๋ยวให้ไปซื้อเครื่องมือเพศ <laughs> เออ
<laughs> เออ
เอาเอาลุงจบยังนี่
นะ
แล้วก็
ไปไหนกันหมดแล้ว
เราจะเริ่มลงทะเบียนกันช่วงเช้า ก็ที่เรากำหนดไว้ก็ประมาณตี
ตั้งแต่ตี 5:30
5:30
อืม
เพราะว่าเราเชื่อทุกคนจะมากันแต่ตี 5นะ
ใช่ใช่
เอ้ยขอโทษบางคนก็ถึงตั้งแต่ตี 3 แล้ว
ใช่
พี่อะไรนะที่อยู่
เออ
ภูเก็ตป่ะพี่
ถูกต้อง
กระบี่
อยู่ก็อยู่โมมีอยู่ยะลาก็มีพี่คนนั้นแหละ
ที่มา
เออเออเออ
ที่นั่งมอเตอร์ไซค์
เร็วๆอ่ะ
เออ
มา
เราก็อยากจะเรียกท่านลงทะเบียนก่อนเพื่อท่านจะมีเวลาไปทานอาหารเช้ากัน
เออ ใช่
ใช่ค่ะ
นะก็เอาบัตรประชาชนไปแจ้งชื่อ
ใช่
แล้วก็แจ้ง เลขลงแจ้งชื่ออย่างเดียวก็ได้แล้วหรือว่าเลขรหัสเนี่ยที่ผมส่งทางไลน์ให้คุณเนี่ยอันนั้นก็บอกเจ้าหน้าที่ว่ารหัสเท่านี้ค่ะ
ต้องเตรียมบัตรประชาชนมาทุกคนไหม
ก็เตรียมมา
ต้องเตรียมสิคุณ
โอเคเตรียมมาด้วยนะ
เตรียมมาเตรียมมาเตรียมมา
เออคุณไปไหนมาไหนทั่วไทย
เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
คุณต้องพกบัตรประชาชนอยู่แล้วใช
เออเตรียมมาด้วยนะเออ
เตรียมมานะแล้วก็สำคัญคือ
่ ค่ะ
โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
ถ้าวันนั้นท่านมีเหตุจำเป็นเนี่ย
นะคะ
ท่านจะเป็นชุดสุดท้ายที่จะได้เข้าพิธีไหว้ครูกับอาบน้ำมนต์
ต้องแจ้ง
ใช่ต้องแจ้งฝาลอนเลย
เหตุการจะเหตุประจำเหตุปจดนั่นแหละประจำเดือนเออต้องพูด
เออพูดได้นั่นแหละ
คุณ
ตรง
พูดได้ใช่
คุณต้องแยกกลุ่มออกมาเป็นกลุ่มสุดท้ายจริงๆ
เกิด
ๆอืม
อืมอืมอืม
อันนี้ถึงแม้คุณจะได้ลำดับแบบอันดับหนึ่งเลยนะแต่พอวันนั้นเกิดฉุกเฉินจริงๆคุณต้องมา
อ่า
ใช่
อยู่สุดท้ายเลย
ต้องอาบหลังสุดเลย
ต้องตามนั้นจริงๆเป็นเพราะว่าเป็นพิธีกรรมของทางครูบาอาจารย์กำหนดไว้เช่นนั้น
หลังสุดเลย ครับ
เออ
ครับ
ตามนั้นอ่ะก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการ
ครับ ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
งั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปซื้อเครื่องมือเพศกัน